สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแม่โออีกแล้วนะคะวันนี้แม่โอจะทำเค้กส้มหน้านิ่มแบบนี้เลยนะคะอ่ะหน้านิ่มแบบฉ่ำๆเลยเนาะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะร่อนส่วนผสมไว้ก่อน1รอบนะคะและทีนี้อันนี้ไข่แดง4ฟองนะคะนมจืด50กรัมนะน้ำมัน50กรัมนะคะตีส่วนผสม ให้เข้ากันก่อนเนาะอ่ะพอเขาเข้ากันดีตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะเกลือป่นนะสัก1/4ช้อนชานะคะคนให้เข้ากันเนาะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยเอาแป้งที่ร่อนไว้เมื่อกี้นะคะมาเทใส่กระชอนร่อนอีกรอบหนึ่งหรือจะไม่ร่อนก็ได้จะเทลงไปเลยก็ได้นะคะเอาที่สะดวกเนาะพอร่อนเสร็จเรียบร้อยทีนี้ใช้ตะกร้อมือตะล่อมไปเลยค่ะ ตะล่อมไปให้เข้ากันนะคะเราพักไว้มาทำไข่ขาวค่ะไข่ขาว4ฟองนะคะเบอร์3เนาะน้ำมะนาวสัก1ช้อนชาบีบลงไปนะคะแล้วทีนี้ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆนิดนึงนะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ75กรัมเนาะอ่ะใส่ลงไปน้ำตาลทยอยใส่นะแบ่งสัก 2-3 รอบก็ได้นะคะตีไปจนกว่าไข่ขาวของเราขึ้นฟูขึ้นเงาสวยแบบนี้นะคะแล้วก็ตักมาใส่ในไข่แดงนะคะตะล่อมเลยค่ะทีนี้ตะล่อมให้เข้ากันก่อนนะคะพอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนำมาเทใส่ในไข่ขาวนะคะทีนี้ก็ตะล่อมยาวเลยค่ะตะล่อมไปเรื่อยๆเนาะจนกว่า ใช้ได้เสร็จก็ใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์ก็รองกระดาษไขกรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะแล้วนำไปอบนะการอบก็ไฟ160นะ45นาทีไม่รองน้ำนะคะอบไปเลยค่ะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยเอาออกมานะคะพักให้เย็นก่อนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำซอสส้มนะคะซอสส้มก็ใส่น้ำเปล่าลงไป500กรัมนะคะแล้วก็ใส่ผงวุ้นไปสัก1ช้อนชาแช่ผงวุ้นไว้สัก10นาทีนะอ่ะแล้วทีนี้พอครบ10นาทีแล้วแป้งกวนไส้ค่ะ40กรัมนะใส่ลงไปเนาะอ่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ200กรัมนะอ่ะแล้วทีนี้คนค่ะคนให้เข้ากันนะคะคนให้น้ำตาลละลายนะใส่น้ำส้มเข้มข้น170กรัมนะคะหรือว่าใครจะใส่สีผสมอาหารสีส้มก็ได้นะคะเพิ่มเติมไปถ้าเกิดว่าสีข้นไม่พอสีเข้มไม่พออ่ะนี่ก็กวนค่ะ กวนเรื่อยๆเลยนะคะจนเขาข้นนะข้นขึ้นก็เติมเนยเค็มไป40กรัมนะคะนะมันจะ แล้วทีนี้ก็ปิดเตาคนให้ซอสอุ่นนะคะคนให้ซอสอุ่นนะแล้วทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเทหน้านิ่มนะคะรองถาดด้วยน้ำเย็นหน่อยนะคะ เค้กแม่โอแบ่งเป็น3 layer นะคะใส่ลงไปก่อน1 layer เนาะแล้วก็ตักซอสส้มลงไปนะคะ พยายามตักให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตะแคงซ้ายขวาให้ ซอสส้มของเราซึมไปด้านข้างนะคะ แล้วทีนี้ก็เอาอีก layer หนึ่งมาใส่นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะทำให้ครบ 3 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ไปแช่เย็นให้เซตตัวนะ พอเซตตัวเสร็จเรียบร้อยก็เอาออกนะคะ ในคลิปแม่โอใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นนะคะ มันก็จะเอาออกง่ายนิดนึงเนาะอ่ะ แล้วทีนี้มันจะมีด้านล่างที่มันไม่ถึงใช่ไหมเราก็นำซอสส้มที่เหลือนะ มันจะมีเหลืออยู่นะคะ มาป้ายมาปาดให้ทั่วถึงนะคะพอป้ายปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ แต่งหน้าเค้กได้เลยนะ แม่โอก็ใช้ส้มเชื่อมแล้วก็องุ่นนะคะองุ่นแล้วก็กีวีแต่งนะคะวางไปเลยค่ะเนี่ยแน่นแค่ไหนนะอ่ะโอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะแม่โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ